วิถีลูกโด่งเกินไปแก้ยังไงครับคืออย่างนี้ครับเวลาที่พี่ตีโด่งนะครับมันจะมีหลายปัจจัยนั่นก็คือว่าไม่ว่าจะเป็นเหล็กหรือ driver ข้อที่1เลยก็คือให้พี่ไปตรวจเช็คตำแหน่งของลูกกอล์ฟก่อนตำแหน่งของพี่นั้นเนี่ยนะครับมันอยู่ในตำแหน่งที่เหมาะสมหรือไม่ลูกอยู่ซ้ายมากเกินไปนะครับลูกอยู่ซ้ายมากเกินไปก็ทำให้เป็นไงครับทำให้ตีแล้วโด่งครับนะครับก็ทำให้ตีแล้วโด่งเราเอาลูกเนี่ยไปอยู่ทางเท้าซ้ายมากเกินไปเห็นไหมเมื่อลูกอยู่ทางเท้าซ้ายเลยจากนิ้วก้อยเท้าซ้ายเนี่ยคือมันออกไปอยู่นอกเท้าแล้วเนี่ยนะครับมันเลยทำให้เราตีโด่งอันนี้คือข้อที่1นะครับดูนะครับว่าเราเนี่ยมีคุณสมบัติข้อไหนพี่กิจพัฒน์มันเลยทำให้พี่ตีแล้วเนี่ยนะครับมันทำให้พี่ตีแล้วมันโด่งเนี่ยนะครับอ่ะมาดูนะครับหนึ่งนะครับก็คือลูกพี่อยู่ทางซ้ายมากเกินไปนะครับลูกพี่อยู่ทางซ้ายมากเกินไปพอลูกอยู่ทางซ้ายมากเกินไปมาดูครับอะไรเกิดขึ้น backswing ขึ้นไปปุ๊บ downswing ลงมาโอ้โห แม่งโด่งอัตโนมัติเลยครับโด่งอัตโนมัติเลยครับนั้นวิธีการก็คือว่าถ้าพี่เอาลูกกอล์ฟเนี่ยนะครับไปอยู่นอกเท้านะครับลูกกอล์ฟไปอยู่นอกเท้าซ้ายคือไปอยู่ทางซ้ายมากเกินไปให้พี่ปรับเอาลูกกอล์ฟให้มันมาอยู่ที่ตรงกับส้นเท้าซ้ายครับเมื่อลูกกอล์ฟมาอยู่ตรงกับส้นเท้าซ้ายแล้ววิถีที่พี่ตีแล้วมันโด่งมันก็จะทำให้พี่มีวิถีที่สวยขึ้นทันทีวิถีจะสวยขึ้นทันทีดังนั้นก็คือข้อที่1ก็คืออย่าให้ลูกเนี่ยไปอยู่ทางซ้ายมากเกินไปนะครับแล้วก็ตีเหล็กเหมือนกันครับอย่าให้ลูกไปอยู่ทางซ้ายมากเกินไปนะครับให้ลูกอยู่ในตำแหน่งของมันที่ควรจะอยู่เช่นเหล็ก7อยู่ตรงกลางนะครับเหล็ก5เหล็ก4เหล็ก5เหล็ก6นะครับให้อยู่ห่างจากส้นเท้าซ้ายประมาณ 5-6 นิ้วนะครับแล้วก็เบอร์8เบอร์9ลูกต้องอยู่ค่อนมาทางเท้าขวาแล้วนะครับ pitching ไม่ใช่ลูกไปทางซ้ายนะครับลูกต้องยิ่งเหล็กยิ่งสั้นลูกต้องมาทางขวาไม้ยิ่งยาวลูกต้องไปทางซ้ายแต่ driver ไม่เกินหัวนิ้วโป้งเท้าซ้ายอันนี้คือข้อที่1ข้อที่2ครับเวลาที่พี่ตีแล้วตัวตีแล้วมันโด่งเนี่ยให้พี่มาดูเลยครับว่าเวลาที่พี่ยืนตีปุ๊บเนี่ยพี่ทิ้งตัวมาทางขวามากเกินไปหรือไม่เห็นไหมครับเนี่ยฮะจะเลยแน่นอนเลยนะครับการทิ้งตัวมาทางขวาตรงนี้นะครับก็ทำให้พี่ตีแล้วโด่งนะครับอ่ะดูนะครับยืนปุ๊บเนี่ยแล้วพี่ทิ้งตัวไปทางขวาทิ้งตัวไปทางขวา backswing ขึ้นไปปุ๊บ downswing ลงมาปุ๊บโอ้โหเฮ้ยนะครับแม่งโด่งเว้ยมันโด่งอย่างเห็นได้ชัดนะครับดังนั้นก็คืออะไรฮะถ้าพี่จะตีนะครับพี่ยืนปุ๊บพี่จะตีพี่อย่าทิ้งตัวไปอย่างนี้ให้พี่ยกตัวขึ้นมาน้ำหนักอยู่ที่เท้าขวา 55-60% แล้วก็น้ำหนักอยู่ที่เท้าซ้าย 45% หรือ 40% เห็นไหมฮะแล้วไหล่ที่ทิ้งลงไปให้ยกขึ้นมานะครับไหล่ขวามันต่ำกว่าไหล่ซ้ายเล็กน้อยนะครับไหล่ขวามันจะต่ำกว่าไหล่ซ้ายเล็กน้อยอันนี้ก็คือข้อที่2ข้อที่3ครับมาดูครับว่าเวลาที่พี่ขึ้น backswing ขึ้นไปแล้วนั้นเนี่ยนะครับพี่มีอาการหงายหลังหรือไม่นะครับมันเกิดจากการที่พี่ backswing ขึ้นไปแล้วพี่คิดว่าพี่มีการหมุนไหล่แต่ไหล่มันไม่มานะครับไหล่มันไม่มาพอไหล่มันไม่มาเสร็จปุ๊บเนี่ยมัน backswing พี่คิดว่าพี่หมุนแล้วแต่เปล่าหรอกจังหวะสุดท้ายเนี่ยมันหงายหลังกลับไปเห็นป่ะแต่พี่คิดว่าพี่หมุนไหล่มาอาการนี้มันปกติครับมันเป็นได้แน่นอนอยู่แล้วนะครับเป็นได้แน่นอนอยู่แล้วแต่การที่หมุนมันกลายเป็นหงายหลังแทนพอหงายหลังแทนเสร็จปุ๊บตรงนี้เป็นไงครับตีกลับไปเนี่ยนะครับโด่งหมดครับโด่ งแบบปี๊ดเลยด้วยครับไม่ได้โด่งธรรมดาโด่งแบบปี๊ดเลยและถ้าเกิดพี่ตีมานานแล้วทำยังไงนะครับถ้าพี่เพิ่งตีไม่เป็นไรนะครับถ้าพี่เพิ่งตีนะครับพี่ backswing ขึ้นไปแล้วพยายามหมุนไหล่ซ้ายมาหาเข่าขวาอันเนี้ยพี่จะแก้ได้ถ้าพี่เพิ่งตีนะถ้าพี่เพิ่งตีนะให้พี่ backswing หมุนไหล่ซ้ายมาหาเข่าขวาพี่จะหายแต่ถ้าพี่ตีนานแล้วพี่จะหมุน backswing เนี่ยหมุนแบบนี้ไม่ได้หรอกหมุนแบบนี้พี่จะทำไม่ได้หรอกนะครับนั้นพี่คือทำยังไงก็คือพี่ยืนไม่ต้องกว้างนะครับพี่ยืนไม่ต้องกว้างยืนแต่ให้แบะเท้าขวาออกไปแบบนี้ให้แบะเท้าขวาออกไปแบบนี้เห็นป่ะเท้าขวาอย่ายืนอย่างนี้นะให้แบะเท้าขวาไว้อย่างนี้และอย่ายืนกว้างมากนะครับอย่ายืนกว้างมากนะครับให้แบะเท้าขวาไปอยู่อย่างนี้และพี่ backswing ขึ้นมาหมุนไหล่ซ้ายมาหาขาขวา backswing หมุนไหล่ซ้ายมาหาขาขวาและพี่ตีแม่งเลยและพี่ตีแม่งเลยนะครับนี่แหละแต่ผมเชื่อแหละผมสันนิษฐานว่าพี่น่าจะเป็นคือที่พี่ตีแล้วมีปัญหาคือข้อ3เนี่ยแหละที่พี่มีปัญหานะครับแล้ววิธีการแก้แบบบ้านๆเนี่ยนะครับพี่ไปแก้แบบทฤษฎีพี่จะเลิกเล่นกอล์ฟก่อนเลยถ้าพี่ไปแก้ตามทฤษฎีพี่จะเลิกเล่นกอล์ฟก่อนเลยเพราะพี่ไม่สามารถที่จะทนในการแก้ได้หรอกเพราะพี่ต้องรื้อสวิงใหม่และกลับเป็นคนที่เด็กที่ตีก็ไม่เป็นเลยพี่ต้องกลับไปอย่างนั้นเลยนะครับแล้วพี่ต้องไปออกรอบเป็นปีๆเลยนั่นพี่คือการแก้สวิงแบบ perfect swing จะไม่สามารถที่จะแก้ได้นะครับงั้นพี่ให้พี่แก้ก็คือให้พี่เปิดเท้าขวาแบะเท้าขวาไปไม่ต้องยืนกว้างมากและพี่ backswing ขึ้นไปหมุนไหล่ซ้ายมาขาขวานะครับหมุนไหล่ซ้ายมาขาขวาดูนะครับแบะไปแบะเท้าขวาไปหมุนไหล่ซ้ายไปหาขาขวานะครับแล้วตีวิถีลูกพี่จะสวยทันทีเลยดังนั้นเนี่ยนะครับผมสันนิษฐานว่าพี่ที่ตีโด่งแล้วเนี่ยเกิดจากการที่พี่เป็น ข้อ3นะครับก็คือมีอาการหงายหลังและคิดว่าตัวเองหมุนแล้วไม่ได้หมุนไปฝึกเลยแล้วพี่จะตีไกลขึ้นกว่าเดิมอีกนะครับไปฝึกแบะขาขวาออกไปแล้ว backswing หมุนไหล่ซ้ายมาหาขาขวาเลย backswing หมุนไหล่ซ้ายมาหาขาขวาแล้วตีโป้งแม่งไปเลยนะครับตีโป้งแม่งไปเลยแล้วเดี๋ยวจะรู้กันว่าพี่เองนะพี่ตีแล้วอาการโด่งลดน้อยลงหรือไม่นะครับไปลองดูนะครับ